ภารกิจมาเก็บมะขาม
นะ
เป้าบนหัวสวนบอกจริงเป็นตีเกียงปุ่นรถตีไปแล้วอะ
ป้อม มะ ขามป้อมมะขามป้อม
เที่ยวไปปุ่นรถ
ภาษากลางห้องมะขามป้อมกันเนาะดูเราอยู่ในป่า
นะเป็นเรื่องของเนาะ
ม่วนกะ
ดูสิเราอยู่ในป่า ป่าจริงๆนะดูสิดิพ่อ
ตกงนี่พอมาปลูกไปนักเลย
เรามากับรถไถ
ปลูกไปอ่ะ
มีแต่ป่า นานๆชีวิตจะเข้าป่า ป่ากล้วย
เนี่ยลุงมาขายมันเต๊ะเขาอ่ะถ้าขายเปิดจะเอา400,000ผมมาขาย แล้วมันตีเขาไปตีตาบอดไว้ตั้มเลยนะ
แม่น
ขายไม่ได้ 400,000
ที่ตาบอดคือมันไม่มีทางเข้า เราก็นั่งเครื่องบินเข้าเอา นี่จะให้ดูป่ากล้วย
ถ่ายรูปไว้เหรอบอก ไม่ใช่แน่สมัยเนี่ยเขาจะตายมาได้
เฮ้ยต้นนี้สวยอะนุ่นเอาไปปลูกหน่อย
พูด
นุ่นเอาไปปลูกแล้ว
ปลา
คือกันคู่กับลังคืออยู่คู่
บอเอามีดมาก็
อย่างอู้ตัดหาเสีย
อย่างลกง่ายได้ไปไม่มุ้ยป่ะ
เอาไปปลูกเอาไปปลูกเอาไปแต่งสวน
ลกก็ไปไม่มุ้ยนี่
ตีสวนกาแฟลายปุ่นก็แม่นไหนเตี้ยเพียวว่าคนเดียวนะ
บอแล้วมันแผ่ก็บอ
แพ้ก็แพ้ไปเลยเนี่ยก็
แต่มันแบบมีตังเข้า
อยากให้เนี่ย
ชุดเดียวหลายสถานที่ ดูดิข้างในป่าลึกมากเป็นป่ากล้วยพ่อ ดูกล้วย ป่าดงคงไพร นุ่น ดูน้องสาว
คิดเลย
ไปนั่งรถไถกันทุกคน
แบบไปเตียวไปนี่ได้
แล้วรองเท้านะ
เดี๋ยวกระสอบกับแขนแข็งคันเนี้ยได้ไหม
ทุกคนดูสภาพรองเท้า
นั่งกระสอบคันอ่ะ
ดูนั่งกระสอบกันแล้วให้ดูรองเท้าใส่รองเท้าอย่างนี้มาแล้วมันใหญ่ไม่พอนะขาดอีกโอ้ยชีวิต
เคยแพ้
ไป เราเดินต่อ เราจะไปนั่งรถไถ รถไถ พ่อจะพานั่งรถไถต่อ
ที่เขาพลากันเจ้าได้ดูนะ
นั่งรถก็ได้ เจ็บขาแล้ว นุ่นเดินเหรอ ฉันนั่งดีกว่าฉันเจ็บขา ไปเถอะไปเลย พ่อพานั่งรถไถตึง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  เฮ้ย ชีวิตวันนี้สุดยอด ได้คอนเทนต์เยอะมากเลย เดี๋ยวให้ดูฝั่งตรงนู้น เข้าป่าแล้วครับผม แล้วดูล้อรถ อ๋อ โอ้โอ้ ถ้ามีแมงโบ้งนี่ตายแน่ วาย วาย <laughs> ฉันล่วง เอ้ยต้นกล้วยป้า
เห็นแล้วป่ะ
มันไม่ตายเหรอ โอ้ยพ่อห้าวขนาด ต้องจับเดี๋ยวหน้าสับ อ๋อดูข้างหลังเป็นรถไฟ ชีวิตลำยอง เดินไม่ไหวแล้วอ่ะขาลากแล้วอ่ะ ดูมีแต่ป่า มีแต่ป่าแล้วเนี่ย ให้ดูภูเขา เอ้ย <laughs> นั่งรถบัส ไอ้จะตก เจ็บตูดก็เจ็บ โอ้ my god มันเหมือนจะไม่นั่นนะทุกคน แต่ว่ามันกระตุกกระตักกระตุกกระตักมากอะ เข้าใจคำว่ากระตุกกระตัก มันขรุขระมากอะล้อดูล้อรถไถดิ ดูล้อรถซะก่อน โอ้ my god สู้ชีวิตมาก แป๊บนึงนะ เดี๋ยว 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 อย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่งนะ เดี๋ยวตกนะ โอ้ ว้าย
เดี๋ยวเข้านี่ เดี๋ยวพาเข้าพูด เข้าพูด เข้าพูดหน่วยใหญ่นะนุ่น
โอ้ย ดูนู่นเอา ภารกิจเอาบะขามป้อม
น้อยๆ ก็เข้าเลยบ่
แต่ว่ามันร้อนมากเลยอะ คือสู้ไม่ค่อยไหวไง นี่ ดูเขาเก็บ นุ่นมันเก่งนะ มันกลัวหนอนแต่มันก็เก็บได้
ปลาแหละ ใครก็
ดูสิ
เอาใครปลา ปลาเธอต้องเอาตีมันหนุ่ม นั่น ไป อมไป
ขอลูกนึง
เฮ้ย ขอลูกนึงก็เหลียวหน้าคนหลอก
ขอแกน
อาการนั้นใช่ไหม
ทางข้าคือเปรี้ยวได้ใจ
อ
อร่อยมากเลย
ร้อนแม่มึงก็ผมก็ไปนอนที่ไหนขายมึง
เออ ใส่คิดว่าปอกับแม่ไปนอนด้วยกันแน่เลยอะ
ที่เอาส้มไปไอ้ก็เปิดไก่หัวมันอยู่ไป
เจอกูก็หัวเราะ
อันนี้ก็ลงสุดไปอย่าง
อร่อยมาก
แล้วคนถึงไม่รับคนไม่ลาดูเหรอ
โคตรอร่อย อร่อยมาก เปรี้ยวฝาด
นอนปุ่นเลยนะ
ดูพ่อ พ่อ
หน้าบุญไปนอนปุ่นหนาวหนาวเหงา นอนก่อนขึ้นไปกัน
นู่นตรงปลายอะนู่น
โอ้ เดี๋ยวก็เดินไป โอ้โห ได้ โอ๊ย
โอ้ ก็ปลงว่ามันขวางเราน่ะ ถ้าลูกมาหาพ่อ เอามันอีตัวช่วยลงมา
เฮ้ย หยุด หยุดก่อน
มันว่า
หยุดก่อน นุ่นนิ่งๆ
เป็นหนีอ่ะ เป็นพวก
โอ้ย แมงส้มอ่ะ มาส้มครบ <laughs> หาหวานนะฮะ ไก่ตัวเก่ามาลูก
ก็ละอ่อนมันเคี้ยวกันแบบพวก
อร่อยมากเลยค่ะ ลำไส้เหรอ แก้ไอ แก้เจ็บคอด้วย ความดันได้ด้วย
เออ ไปกันเดียวกันเนาะ เออ ไปเที่ยวไหนได้เที่ยว หลานที่มาก่อนเนาะ ลงเวลาไปสองคนก่อน
ปะลงขับรถโว้ย ปะลงไปก่อนเลย
มันเราสมองก่อนไปเฮานะ
อันก็ขับตัวก้น กูจะขับสาวเดียวอะ
ก็
โอ้ย
ฝั่งเนี้ยเอาบ่อเรื่องสภาพแล้วนั้นมันอยาก
อันอย่างกันนะละออนมันก็ตึงมันได้ยินเสียงออนนี่
มันได้ยินเหรอ พี่ไม่เห็นได้ยิน
เออ ได้ยินกับเปิ้นอยู่กับลูกเปิ้นมันได้ยินกัน
บ้านอยู่ข้างล่าง
หัวใจว่า
อันนี้อยู่บนเขา มาเก็บ
ในมีแล้วก็ป้อบอกกินเนี่ย เอาละ ตะวันหายต้องตาก่อน
โอ้ จะเอาตัวไหนก็ได้แล้วเนาะ
ไปแล้วค่ะ แล้วเจอกันที่
โอ้ กินบนนะมีดฟันบอกสิกะ
แล้วเจอกันคอนเทนต์หน้านะทุกคน ภารกิจเก็บมะขามป้อมก่อน
มันมีมีดแต่ไม่ได้มีดด้วย